ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบ ค่ะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้แล้วก็เซ็นค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
เอาไข่ปิ้งค่ะ
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้แล้วก็เซ็นค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
เอาไข่ปิ้งค่ะ
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้แล้วก็เซ็นค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
เอาไข่ปิ้งค่ะ
ค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบค่ะนี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งค่ะข้าวเกรียบทอดถุงละยี่สิบบาทค่ะทอดวันนี้ค่ะกรอบๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ